มาติดตามที่องค์การนาซานะคะได้ออกมาเปิดเผยนะคะสำหรับโปรเจกต์ใหม่ค่ะเป็นการส่งนักบินนะคะขึ้นสู่อวกาศโดยส่งชาวอเมริกันขึ้นไปแต่ว่าในครั้งนี้จะเลิกใช้จรวดจากรัสเซียค่ะ เมื่อวานนี้นายชาลส์โบเดนผู้อำนวยการองค์การบริหารการบินและอวกาศสหรัฐหรือนาซาแถลงว่านาซาได้เลือกบริษัทโบอิงและ SpaceX ขนส่งนักบินอวกาศขึ้นสู่สถานีอวกาศนานาชาติโดยใช้กระสวยอวกาศแบบแคปซูลค่ะเป็นพาหนะขนส่งนักบินอวกาศในรูปแบบพาณิชย์ครั้งแรกในปี 2560 นี้โดยการตกลงเลือกทั้งสองบริษัทให้มาดำเนินการด้านขนส่งนักบินอวกาศสหรัฐครั้งนี้ก็ถือเป็นจุดสิ้นสุดพึ่งพารัสเซียซึ่งที่ผ่านมาสหรัฐได้ใช้จรวดรัสเซียเป็นพาหนะส่งนักบินอวกาศอเมริกันสู่อวกาศเพราะว่าสหรัฐยุติการใช้กระสวยอวกาศไปเมื่อ 3 ปีที่แล้วซึ่งเสียค่าใช้จ่ายในการขนส่งนักบินอวกาศที่นั่งละประมาณ 2,272 ล้านบาทโปรเจกต์ครั้งนี้ของนาซานะคะจึงนับเป็นการเริ่มต้นส่งนักบินอวกาศด้วยตัวเองอีกครั้งค่ะ